วีนาตอบถ้านับมาเรื่อยๆเนี่ย คนที่ห้าถือว่าเป็นคนที่สองที่ตอบแล้วเข้ารอบได้ ถามว่าดีที่สุดไหม ไม่ได้ดีที่สุด แต่ดีในระดับ รับได้มีพูดถึงอดีตว่ามันดีงามยังไง แล้วก็ พูดถึงปัจจุบัน แล้วก็ให้รักษาอยากให้รักษา มลภาวะหรืออะไรของเขาอะให้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมเออผมวิเคราะห์วีนาตอบมาเรื่อยๆดีละแต่วีนากำลังหาจุดที่จะส่ง ก็เลยไปดูแลสิ่งแวดล้อม อืมถามว่าผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิดนะแต่ แอบไม่คมตรงสิ่งแวดล้อมนี่แหละ ทรัพยากรที่ยั่งยืน อะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรสักอย่างสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมไหมมันก็เลยไปหมวดในการแก้ปัญหา นะนิดนึง อ่าแต่ก็ถือว่าดีดี ก็เข้ารอบไป
เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ การประกวดรอบ Queen of Phuket ของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชม ที่จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยสาวงามที่จับใจกรรมการคว้าตำแหน่งชนะเลิศเป็นผู้ครองมงกุฎไข่มุกงามแห่งอันดามันก็คือเดลนฤมลสาวงามนะคะจากบ้านภูเก็ตซึ่งเฉือนชนะวีนาปวีนาไปแบบฉิวเฉียดค่ะคุณผู้ชม โดยนะคะประเด็นการตอบคำถามของวีนาพุ่งไปที่ประเด็นการสร้างนะคะ Entertainment Complex คุณผู้ชมคะโดยนะคะวีนาเนี่ยเธอก็พูดถึงเป็นวงกว้างและเกิดเป็นกระแสในชั่วข้ามคืน โดยเธอก็ตอบนะคะว่า Queen of Phuket จะต้องเป็นคนที่นำเสนอภูเก็ตได้ดีมากๆ เป็นคนนำเสนอเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ และที่สำคัญค่ะคือการส่งเสริม Entertainment Complex นะคะคุณผู้ชม และวีนาเนี่ยอยากจะเป็นคนนั้นที่ส่งเสริมให้มีคาสิโนในจังหวัดภูเก็ต เพราะวีนามองว่านักท่องเที่ยวนะคะที่มีมากอยู่แล้วสามารถส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับจังหวัดภูเก็ตและประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน และนี่ก็คือการตอบคำถามของวีนาคุณผู้ชม ในรอบนะคะ Queen of Phuket ที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำคืนนี้คุณผู้ชม โดยงานนี้เองค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลนะคะ ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดก็ได้ออกมาไลฟ์สด พร้อมกันนี้บางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดนะคะ ทางด้านบอสณวัฒน์เองก็ได้เผยนะคะ ถึงการตอบคำถามของวีนาด้วย มีการวิเคราะห์วีนา ซึ่งทางด้านของบอสนะคะ ก็บอกค่ะว่าถ้านับมาเรื่อยๆเนี่ยวีนานะคะ ถือว่าเป็นคนที่ตอบแล้วเข้ารอบได้ ถามว่าดีที่สุดไหมไม่ได้ดีที่สุด แต่ดีในระดับที่รับได้ ผมวิเคราะห์วีนาตอบมาเรื่อยๆนะคะ ดีแล้ว แต่วีนาเนี่ยกำลังหาจุดที่จะส่งก็เลยไปดูแลสิ่งแวดล้อม พร้อมกันนี้ค่ะก็ท่ามกลางคุณผู้ชมขาแฟนนางงามเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายบางก็บอกนะคะว่าวันจริงตัวเต็งตอบคำถามเหมือนวันนี้ให้ม้ามืดมง บางก็บอกต่อนะคะว่าวีนาดีเลยนะคะบอสคะ รบกวนให้ผู้ประกวดรายอื่นๆใส่หูฟังได้ไหมคะในกรณีที่ตอบคำถามเดียวกันถึงจะสามารถคัดคนที่มีไหวพริบดีที่สุดวีนานะคะวีนาเก่งๆค่ะซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชมขาจากแฟนนางงามนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลกันค่ะ
วีนาตอบถ้านับมาเรื่อยๆเนี่ย คนที่ห้าถือว่าเป็นคนที่สองที่ตอบแล้วเข้ารอบได้ ตอบแล้วเข้ารอบได้ถามว่าดีที่สุดไหมไม่ได้ดีที่สุดแต่ดีในระดับรับได้มีพูดถึงอดีตว่ามันดีงามยังไง แล้วก็ พูดถึงปัจจุบัน แล้วก็ให้รักษาอยากให้รักษา มลภาวะหรืออะไรของเขาอะให้ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมเออผมวิเคราะห์วีนาตอบมาเรื่อยๆดีละ แต่วีนากำลังหาจุดที่จะส่ง ก็เลยไปดูแลสิ่งแวดล้อม อืมถามว่าผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิดนะ แต่ แอบไม่คมตรงสิ่งแวดล้อมนี่แหละ ทรัพยากรที่ยั่งยืน อะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรสักอย่างสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมไหมมันก็เลยไปหมวดในการแก้ปัญหา นะนิดนึงอ่าแต่ก็ถือว่าดีดี ก็เข้ารอบไป